ยายช่วย ยายช่วยอยู่ไหมครับ มาลุกขึ้นยายช่วย มา แล้ววันนี้ได้กินอะไรยังยายช่วย ทุกคนครับ ยายช่วยเนี่ยบอกว่าโดนงูกัด ตรงไหนยายช่วย โหทุกคน เจอไหมเหมือนเป็นเขี้ยวของงูเลยอะ เฮ้ยยายช่วย สวัสดีครับ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้ทุกคนครับผมเนี่ยจะกลับเข้าไปหายายช่วยนะครับ ที่ป่าลึกเลยนะ ก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะรีบเอายาไปให้ยายช่วยกินนะครับ เพราะว่า เมื่อวานนี้เนี่ยยายช่วยเนี่ยไม่สบายหนักเลยนะครับพี่ๆผมเนี่ยถามอะไรเขาเนี่ยเขาก็ไม่ตอบอะไรผมเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับเขานะครับ ผมนะผมถามอะไรเนี่ยเขาไม่ตอบอะไรผมเลยนะครับพี่ เอฟ ซี คนนี้เสียงอะไรไหม เมื่อกี้มันเสียงนกหรือว่าอะไรบินไม่รู้นะดังมาก นะครับ ก็ ตอนนี้ผมได้เดินทางเข้ามานะแต่ว่ายังไม่ถึงเลยนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าฝนจะตกหรือเปล่า เมื่อเช้าเนี่ยฝนตกหนักมากๆเลยนะครับผม นะก็โอเคครับทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ย รีบเดินทางกันต่อเลยดีกว่านะครับก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคไปทุกคนเดี๋ยวเรารีบเดินทางไปหายายช่วยเลยดีกว่าผม ป่าที่นี่เนี่ยค่อนข้างที่จะรกเลยนะครับ เป็นไผ่หนามมันเป็นเป็นป่าไผ่นะทุกคน มันคือป่าไผ่นะครับ เจอนกไหม ทุกคนมีนกวิ่งนก ผมไม่รู้นะว่ามันคือนกอะไร นั่นนะ มันหาอาหารอยู่นะไปนู่นละ ไปพี่ เดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางต่อเลยดีกว่า ช่วงนี้เนี่ยฝนเนี่ยจะตกหนักมาก นะครับ ผมเนี่ยอยากจะบอกพี่ เอฟ ซี ว่าที่นี่เนี่ยผมไม่เคยมานะครับ ก็ จะต้องเดินหาดูนะ ทางนี้เนี่ยผมไม่เคยมาเลยนะครับ เพราะว่ายายช่วยเนี่ยพาผมไปนะ ยาก็อยู่กระเป๋า แล้วก็มีของกินด้วย นะครับ มีนมแล้วก็ขนมปังให้ยายช่วยกินด้วยนะ เดี๋ยวต้องดูเส้นทางก่อน เพราะว่าป่าตรงนี้ผมยังไม่เคยเข้า แต่ว่าแถวนี้เนี่ยมันยังมีแบบพวก ต้นไม้ต้นเล็กต้นใหญ่นะครับมันไม่ได้แบบไผ่ล้วนเลยนะถ้าเป็นไผ่ล้วนเนี่ย เราเนี่ยสามารถหลงได้เลยนะครับ เนี่ยทุกคน มันยังมีแบบพวกต้นมงต้นไม้อยู่นะ ผมเนี่ยก็จำทางไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะว่ามันสับสน โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเราเดินทางต่อเลยดีกว่านะครับ ทุกคนครับ จะบอกว่า ตอนนี้เนี่ยผมได้มาถึงแล้วนะครับ ผมใช้เวลาเดินทางมาเนี่ยโอ้โห ทุกคนดูดิ ผมต้องลุยป่าพวกนี้มา มันควักหน้าผมแบบคันมากเลยอะนะครับ นึกว่าผมเนี่ยจะหา บ้านของยายช่วยไม่เจอนะครับพี่พี เอฟ ซี โอ้เดี๋ยวผมจะนั่งพักก่อน นี่บ้านยายช่วยอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ว่ายายช่วยเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเราต้องเดินทางไปอีกนะผมเจอแล้วนะครับนู่น นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะนั่งพักในสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ จะเดินทางไปต่อเพราะว่าตอนนี้เหมือนผมจะเจอละ นะครับกว่าผมจะเดินมาเจอเนี่ยใช้เวลา โอ้โหทุกคนเกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับ ไปทุกคน ไม่รู้ว่ายายช่วยเนี่ยเป็นไงบ้าง เราจะเดินไปหายายช่วยกันเลยดีกว่า ไม่รู้ว่ายายช่วยอยู่หรือเปล่านะครับ ยายช่วย ยายช่วยอยู่ไหมครับ ยายช่วยครับ ยายช่วย ยายช่วยเป็นไงบ้าง ทุกคน มาถึงแล้วดู ยายช่วยเนี่ยยังนอนหดหดตัวอยู่เลยนะครับ ยายช่วยเป็นไงบ้าง ผมเอายามาให้ครับ ยายช่วยครับ ตื่นก่อนได้ไหม มาลุกขึ้นยายช่วย มา ผมเอาของมาให้กิน มียาด้วยนะทุกคน ยาที่ พี เอฟ ซี เนี่ยส่งมาให้ผมที่ยังแบบยังไม่ได้กินยังไม่ได้ใช้นะ มีทั้งนมมาม่าขนมปัง นะครับ ยายช่วย ยายช่วยไหวไหมครับ ดีขึ้นยัง
ไม่ช่วยเลย
มายายช่วยเดี๋ยวเรามานั่งตรงนี้ได้ไหมที่โล่งๆหน่อย มามา โอ้ทุกคนนั่งสารยายช่วยมาก แล้ววันนี้ได้กินอะไรยังยายช่วย เนี่ยนั่งนี้ได้ไหมยายช่วย ยายช่วยไปโดนอะไรมา ฮะ
เดี๋ยวกลับมา
โดนงูกัดมา ทุกคนครับ ยายช่วยเนี่ยบอกว่าโดนงูกัด ตรงไหนยายช่วย
ข้างบนนู่นนะ
โดนข้างบนนู่นน่ะเหรอแล้วมันกัดตรงไหนของยายช่วยอ่ะ
มือนี่ไง
อ๋อรอยแดงๆเนี่ยนะ
ใช่
โหทุกคน เจอไหมเหมือนเป็นเขี้ยวของงูเลยอ่ะ เฮ้ยยายช่วย แล้วยายช่วยไม่เป็นไรเลยเหรอใครขึ้นอ่ะ
ใครขึ้นอย่างเดียว
ทุกคนดูดิ เหมือนเป็นรอยแบบฟันงูเลยอ่ะ มันแค่แดงๆนะทุกคน ไม่เป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนนะยายช่วย โทษนะ ทุกคน อย่าช่วยไหวไหมเนี่ยยุงกัดอย่าช่วยเยอะยุงเยอะมากเลยตรงเนี้ย แล้วบ้านหลังนี้จะถล่มไหมอ่ะ อันนี้อย่าช่วยเดี๋ยวเรานี่ผมเอาขนมปังมาให้ เดี๋ยวกินกินลงท้องก่อน อืม อ่ะเดี๋ยวผมแกะให้เลย กินเลย อืม กินก่อนกินก่อน กินลงท้องก่อนแล้วก็กินยา โอ้ทุกคนอย่าช่วยบอกว่า ฮะกินเลยอย่าช่วยสั่นนะพี่พี่ อ่ะผมซื้อมาให้อย่าช่วยกินเลย อืม ยุงยุงกัดหน้าอย่าช่วยตรงเนี้ย โอ้พี่พี เอฟ ซี ครับ ก็ต้องบอกเลยนะว่ากว่าผมจะเดินมาถึงที่นี่เนี่ยใช้เวลานานมาก แล้วก็ที่นี่เนี่ยเหมือนผมจะได้ยินเสียงพวกกลุ่มวิบากนะครับวิบากเล่นนะนะ อ่าช่วยกินเยอะๆ กินให้หมดเลย อย่าจะต้องกินเยอะๆแล้วก็ไม่งั้นเนี่ยไม่มีแรง นี่มีขนมปังด้วย ซื้อมาให้ยายช่วยโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย นั่นแล้วก็มีมาม่าด้วยยายช่วย แล้วมีมงมีหม้อไหมจะต้มให้กินมาม่า จะต้มมาม่าให้กินอ่ะ ก็ทุกคนครับยายช่วยบอกว่ายายช่วยเนี่ยโดนงูกัด นะครับแต่ว่าอาการของเขาเนี่ย ไม่เป็นอะไรนะครับ ไข้เนี่ยขึ้นเฉยๆนะ ดูดิรอยไหนยายช่วยผมขอดูมือหน่อย โอ้โหทุกคนดูดิ เป็นรอยคล้ายๆกับฟันของงูเลยอะเขี้ยวของงูงูอะไรงูเห่าเหรอ งูอะไรอะ
โอเค
งูเขียว อ๋อ ถ้าเป็นงูเขียวเนี่ยไม่ค่อย เท่าไหร่นะครับถ้าเป็นงูเขียวหางไม้เนี่ยอันตรายอยู่เพราะว่ามีพิษ
มียามาบ้างไหม
ยายา เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเอามาอยู่ มีครับยายช่วย เดี๋ยวน่าอยู่ในกระเป๋า โอ้นี่ไงล่วง เอากินยาแบบอย่าแก้แพ้ก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวช่วยล้างแผลก่อนไหม
อ่า
ฮะ
อ่า
เดี๋ยว โอ้ทุกคนจะช่วยสั่น นี่ช่วยกินให้หมดเลยนมอ่ะอุ๊ย น้ำหก
ไม่อยากพอละ หิวก็กิน
อ๋อหิวเดี๋ยวค่อยกินใช่ไหม
อืม
เนี่ยผมเก็บยาไว้ในกระเป๋านี้ได้ในถุงนี้นะ
อืม
เนี่ยของกินเยอะแยะเลยช่วย
อืม ขอบคุณมากนะหนู
มีขนมขนมเก็บไว้กิน
อืม
อืม
อืม ขอบคุณมากนะ
เดี๋ยวช่วยจะนอนพักผ่อนก่อนไหม
อืมต้องมาพักผ่อนก็พักนึงอะ โอ้โอ้ดูทาง
เดี๋ยวจะช่วยนอนพักก่อนก็ได้
อืม
นะขนมเนี่ยกินให้หมดดิช่วย
เอาไว้ก่อนค่อยหิวก็กิน
แล้วบ้านตรงนั้นคือของใครอ่ะผมไปดูได้ไหมช่วย
ได้ไม่รู้ของใครอะ มาอาศัยอยู่เฉยๆใช่
อ๋อมาอาศัยอยู่เฉยๆ
อืม
เดี๋ยวช่วยไปนอนพักผ่อนก่อนก็ได้ โหอยู่ได้ไงเนี่ยมันจะถล่มมาด้วยจะช่วย แค่จะช่วยมาพักอาศัยอยู่ใช่ไหม โอ้โหนอนแน่ทุกคน เนี่ยขนมเนี่ยจะช่วยกินเลยนะ
อืม
ทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดู มีอยู่บ้านหนึ่งนะไม่รู้ว่าเป็นบ้านของใครนะ
อืม
เดี๋ยวช่วยนะแค่มาพักอาศัยอยู่นะครับ อยู่ด้านนู้น เดี๋ยวช่วยนอนพักผ่อนกันเลยนะ เดี๋ยวผมมา ขนมมากินเยอะๆเลย ดูทุกคนตรงนี้ป่าแบบป่าดีมากนะมีต้นมงต้นไม้ใหญ่ นะครับ นี่เจอไหม ไม่รู้ว่าเป็นบ้านของใคร เดี๋ยวช่วยก็มา พักอาศัยอยู่เฉยๆนะครับ โอ้โหอย่างกับคอกอะไรสักอย่างหนึ่งอะพี่พี่ อย่างกับคอกอะไรสักอย่างหนึ่งอะ อืม ไม่รู้เป็นคอกอะไรนะครับ ผมสังเกตตั้งแต่วันที่ยายช่วยพามาแล้ว ยายช่วยก็ไม่รู้นะว่าเป็นบ้านของใครเขาแค่มาพักอาศัยอยู่เฉยๆไปไปไปดูยายช่วยก่อน ก็ต้องบอกว่ากระต๊อบหลังนี้เนี่ย ใกล้จะถล่มแล้วนะครับ ยายช่วยเนี่ยอยู่ได้นะ ขนมอ่ะที่ผมซื้อมาให้ยายช่วยกินเยอะๆเลยนะ จะได้มีเรี่ยวมีแรงหน่อย
อืม
แล้วยายช่วยไหวไหมเนี่ย
อืม
ไหวใช่ไหมครับ
อืม
ไหวดีแล้ว ยาก็กินได้เลยนะนะมียาแก้ปวดแล้วก็ มียาพารา
อืม
ด้วย มันมีหม้อเลยนะ หม้อแล้วก็ มีโคกแล้วก็มีแก้ว ยังใหม่อยู่นะเนี่ยโคตามพริก แต่หม้อเนี่ยน่าจะ แต่ว่าถ้าถามว่าใช้งานได้ไหมยังใช้งานได้นะครับแต่ว่ามันจะเก่า ไปหน่อยนะครับ โอ้ เดี๋ยวผมเนี่ยจะนั่งอยู่เป็นเพื่อนยายช่วยก่อนนะครับ น่าสงสารแกมาก ยุงก็เยอะมากทุกคน เป็นป่านะครับ ป่าลึกเลย ยายช่วยอยากจะกินอะไรไหมเนี่ย
อืม
ไม่เอาแล้วใช่ไหมครับ นมเนี่ยกินให้หมดเลยนะไอ้ช่วย
อืม
ไม่งั้นจะบูด
อืม
กินให้กินให้หมดเลยแล้วก็ขนมขนมอะมาม่าก็มีอยู่
อืม
ถ้าหิวก็ต้มกินได้เลย ผมต้องต้มให้เปล่า
อืม
ยายช่วยไม่กินนะทุกคนแบบไม่กินอะไรเลย ถามคำตอบคำนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อน อืมดีนะเป็นแค่งูเขียวอะยายช่วย ถ้าเป็นงูอย่างอื่นนะยายช่วยเนี่ยอาจจะไม่รอดหรอก ดีนะเป็นแค่งูเขียว อาจเป็นงูเขียวไม่รู้ว่าใช่งูเขียวหางไหม้หรือเปล่า เมื่อวานนี้ผมถามไม่ตอบเลยนะเพิ่งจะมาบอกผมนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะนั่งอยู่เป็นเพื่อนยายช่วยก่อนนะ ผมเนี่ยนั่งรอยายช่วยได้สักพักหนึ่งละอยู่เป็นเพื่อนเขา ดู ตอนนี้พอจะมีเรี่ยวแรงนั่งได้แล้วนะครับ ไหวไหมครับยายช่วย
อืม
ไหวแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวผมก็ต้องเดินทางกลับแล้วยายช่วยเพราะว่าอยู่นานไม่ได้
อืม
เพราะว่าผมเดินทางมาเนี่ยก็ไกลมากๆเลยกว่าจะมาหายายช่วยเจอ ผมหลงด้วยนะ
เดินไกลเดินไปให้ถูกทางละ
ได้
แต่ลงทางเลยล่ะ
ผมไม่หลงทางหรอกแต่ผมต้องเดินดีๆแล้วแหละ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเดินกลับทางนู้นนะครับ ของกินที่ผมเอามาให้รีบกินเลยไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวมันบูดเอา
อืม
เก็บนานไม่ได้นะยายช่วย
อืม
ยายช่วยก็พอจะนั่งได้อยู่นะครับ <coughs> แล้วยายช่วยมาอยู่ที่นี่นะยายช่วยเคยเจออะไรไหมตอนคืนอะ
ไม่เคยเลย
ไม่เคยหรอ
อืม
แล้วยายช่วยมาที่นี่ได้ไงอะใครพามา
ลงมา
อ๋อหลงมาเจอเอง
อืม
อืม ตรงนู้นน่ะไม่รู้ว่าเขาเป็นโกงอะไรไม่รู้อ่ะบ้านหลังนู้นนะผมไปดูมาละ
ไม่รู้ว่าไม่เคยไปไม่สบาย
โอ้โหแล้วยายช่วยก็กล้าอยู่คนเดียวด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยนะ งั้นเดี๋ยวผมลายายช่วยก่อนนะเดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับยายช่วย
อืมอย่าลงทางละ
อืมเดี๋ยวรอบหน้าถ้าผมมาเดี๋ยวเอาของกินมาให้ใหม่
อืมเดินทางดีๆได้
ครับผม นะก็ทุกคนครับเดี๋ยว ผมเนี่ยก็ จะเดินทางกลับนะเดี๋ยวรอบหน้าถ้าผมมาใหม่ ผมจะเอายากันยุงมาด้วยเพราะว่าผมนั่งเนี่ย ยุงเยอะมากๆเลยนะครับผม นะยุงแบบตัวเล็กๆเยอะมาก นะครับ ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะครับก็ใครชอบคลิปนี้นะผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวไว้เจอกันหน้าผมสวัสดีครับ